เรื่องร้ายๆมันก็จบลงไปแล้ว แม่คิดว่าแม่จะไปจากที่นี่
คุณแม่จะหนีอะไรล่ะครับ
หนีอะไร ก็หนีไอ้เรื่องบ้าๆพวกนี้สิ ใครสั่ง
ผมเองครับ ของโปรดคุณพ่อคุณแม่จำได้ไหมครับ
เอาออกไป แม่แค่ไม่อยากเห็นอะไรที่ทำให้คิดถึงพ่อเขา ไหนๆเราก็พูดเรื่องนี้กันขึ้นมาแล้ว ชนะ ยายนก ตอนนี้เรื่องร้ายๆมันก็จบลงไปแล้ว แม่คิดว่าแม่จะไปจากที่นี่
คุณแม่จะหนีอะไรล่ะครับ
หนีอะไร ก็หนีไอ้เรื่องบ้าๆพวกนี้สิ แม่อยากจะหนีทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นที่นี่ หนีเรื่องร้ายๆที่มันเกิดขึ้นที่นี่ อาทิตย์หน้า แม่จะไปบ้านของเราที่สวิส
แล้วจะกลับเมื่อไหร่ครับ
แม่คิดว่าแม่จะไปอยู่ที่นั่นเลย เรื่องบริษัทของเรา ชนะก็ดูแลไป ส่วนยายนกไปกับแม่
ค่ะ
เป็นอะไร ขวัญอ่อนไม่เข้าเรื่องเรา
ทำไมคุณแม่ต้องไปอยู่ที่สวิต เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นี่ มันทำร้ายคุณแม่ถึงขนาดนั้นเลยเลยครับ มันคงเลวร้ายมากจริงๆคุณแม่ถึงได้ยอมทิ้งบ้านที่คุณแม่ทั้งรักและก็ภูมิใจไปได้ลงคอ
แม่บอกแล้วไง ว่าแม่ไม่อยากเห็นอะไรที่ทำให้คิดถึงพ่อเขา
ทำให้โลกของฉัน ถูกเติมเต็มด้วย รักของเธอได้ลอยล่องไป ให้ใจได้ยินจงจำนองที่แสนอ่อนหวาน รักของฉันที่มีอยู่เต็มใจ ให้เธอได้รู้เอาไว้ ต่อจากนี้เต็มใจฉันให้